ปี สองพันยี่สิบหก MU-X มีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้าง ไปเริ่มรับชมกันเลย เริ่มต้นกันที่รุ่นย่อยที่โดนตัดออกไป นั่นคือตัว Elegant และตัว Ultimate จะโดนตัดออกไปในเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ จะไม่ทำการผลิตแล้ว ถ้าคุณอยากได้ MU-X เครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ คุณต้องไปเล่นในตัว อาร์ เอส เลย จะมีทั้งขับ สอง ขับสี่เลือก ส่วนตัวระบบความปลอดภัยตัว Active จะไม่มีเซ็นเซอร์หน้าสี่หลังสี่ ไฟตัดหมอกจะยังไม่มีให้ ส่วนระบบความปลอดภัยจะมีการติดตั้ง เอ ดี เอ เอส เข้ามา จะมีระบบเตือนการชนด้านหน้า เบรกฉุกเฉินอัตโนมัติทางด้านหน้า เตือนออกนอกเลนเข้ามาให้ และเขาจะมี Adaptive Cruise Control และ Paddle Shift เพิ่มเข้ามา ส่วนตัว Elegant จะได้ไฟตัดหมอกเพิ่มเข้ามา เซ็นเซอร์หน้าสี่หลังสี่ก็จะได้ อาร์ ซี ดี เอ อาร์ ซี ดี บี เข้ามาและ Blind Spot เข้ามา ส่วนตัว Ultimate ได้กล้องมองรอบคันเพิ่มเข้ามา แล้วก็ส่วนตัว อาร์ เอส ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลง จะมีช่วงล่างแบบ Stiff Flex ซึ่งช่วงล่างแบบ Stiff Flex เนี่ยใส่ทุกรุ่นย่อยอยู่แล้ว ก็ให้ความนุ่มนวลในการขับขี่ทุกย่านความเร็วนะครับ โดยเฉพาะความเร็วต่ำเนี่ยจะให้ความนุ่มนวลมากกล้องมองรอบคันมี transfer ด้วย ก็คือแสดงมุมมองใต้ท้องรถจะให้ในตัว Ultimate ในตัว อาร์ เอส ส่วนระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติ ระบบเปิดปิดไฟสูงอัตโนมัติ และที่ปัดน้ำฝนแบบอัตโนมัติ ก็จะให้ในตัวทุกรุ่นย่อยเลย ถือว่าโอเคมากๆ ส่วนเครื่องยนต์ สองจุดสอง ประหยัดน้ำมันมากไหม สิบหกจุดหนึ่ง กิโลเมตรต่อลิตรครับ ออโต้โฮเบรกมือไฟฟ้ายังมีให้เหมือนเดิมครับ ถุงลมนิรภัยตัว Active ได้สอง ส่วนตัวที่เหลือได้หกใบครับ กระจกสำหรับตัวกระจกมองหลัง ถ้าเป็นตัว Active จะทำงานด้วย manual ส่วนตัวที่เหลือทำงานแบบออโต้ครับ ฝาท้ายในตัว Active ยังเป็นฝาท้ายแบบอัตโนมืออยู่ ส่วนตัวที่เหลือได้เป็นไฟฟ้า พร้อมกับ Smart Tailgate เตะเปิด แล้วก็ทำงานแบบออโต้เดินเข้าเดินออกเปิดปิดให้ ขอบคุณสำหรับการรับชม ถ้าชอบฝากกดไลค์ กดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ